คุณผู้ฟังคะ อีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีผู้คนทั่วสารทิศ นิยมไปไหว้ขอพร ขอโชคลาภ โดยเฉพาะขอพรในเรื่องของการปลดหนี้ เนื่องจากกระแสข่าวที่ว่ามีคนมาไหว้ขอพรจากหลวงพ่อปลดหนี้ กลับไปแล้วถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1 ยังไม่รวมถึงคนถูกหวยรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ก่อนจะไปฟังคลิปนี้ ขอน้อมกราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณบิดรมารดา ครูบาอาจารย์ ธรรมะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้มานีชาแนล นำเสนอเรื่องราวดีๆ ปลดหนี้ก่อนสิ้นปี ไหว้ขอพร หลวงพ่อปลดหนี้ ชีวิตไม่ติดขัด ทำมาค้าขายดี พระธาตุวายโย หรือวัดห้วยน้ำซับ แต่ก่อนที่วัดแห่งนี้เป็นเพียงสำนักสงฆ์สำหรับปฏิบัติธรรมเท่านั้น มีเรื่องเล่ากันว่า แต่เดิมในสมัยพุทธกาล ที่วัดแห่งนี้เป็นที่ตั้งของเมืองวายโยนคร มีท้าวแสนชัยเป็นผู้ปกครอง เมืองแห่งนี้จึงเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมาก แต่เนื่องจากมีโรคระบาดและภัยธรรมชาติครั้งใหญ่ จึงทำให้เมืองแห่งนี้ล่มสลาย และหายสาบสูญไป จนเมื่อคุณแม่สุจิตราพานทอง ได้มาพบที่สำนักสงฆ์แห่งนี้ ได้ร่วมกับคณะศิษย์สร้างและพัฒนา จนสามารถตั้งเป็นวัดได้เมื่อปีพุทธศักราช 2532 วัดนี้ตั้งอยู่ท่ามกลางต้นไม้นานาพันธุ์ ทำให้มีความร่มรื่น นอกจากหลวงพ่อปลดหนี้แล้ว ภายในวัดยังมีจุดที่น่าสนใจอยู่หลายแห่ง ที่ผู้คนนิยมเข้ามากราบไหว้ขอพร ค่ะ สำหรับประวัติและที่มาของหลวงพ่อปลดหนี้ ไม่มีปรากฏเอาไว้อย่างแน่ชัด แต่เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ที่อยู่คู่กับวัดมานาน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2528 โดยตั้งประดิษฐานอยู่นอกพระวิหาร ใต้ต้นโพใหญ่ที่อยู่ทางด้านหลังของพระเจดีย์ แต่เดิมมีผู้ที่มีความศรัทธาไปกราบไหว้ขอพร โดยส่วนใหญ่แล้ว จะขอในเรื่องของการทำมาค้าขาย ให้มีความคล่องตัวไม่ติดขัด ให้มีโชคลาภ รวมไปถึงขอพรปลดหนี้ ซึ่งมีหลายคน หลังจากที่มาขอพร สามารถที่จะปลดหนี้ได้ตามที่ขอพร ทำให้มีกระแสความศรัทธาหลวงพ่อปลดหนี้หลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆ และเมื่อเร็วๆนี้ก็มีกระแสโด่งดังจากผู้ใช้ TikTok รวมไปถึงตามโซเชียลออนไลน์ต่างๆ ได้แชร์ประสบการณ์ไปไหว้ขอพร ขอโชคลาภจากหลวงพ่อปลดหนี้ ทำให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1 มูลค่ากว่า 12 ล้านบาท แถมยังถูกเลขท้าย 3 ตัวอีกกว่า 2 ล้านบาท เป็นเหตุการณ์ที่ตอกย้ำความศักดิ์สิทธิ์ ของหลวงพ่อปลดหนี้ จึงทำให้มีคอหวย รวมถึงผู้มีความศรัทธา ต่างหลั่งไหลไปกราบไหว้ขอพรกันอย่างแน่นขนัด คุณผู้ฟังคะ สำหรับวิธีไหว้ขอพรให้ได้ผลนั้น สิ่งที่จะต้องเตรียมไปไหว้ประกอบไปด้วย ดอกไม้สด ธูป3ดอก เทียน1เล่ม และทองคำเปลว ซึ่งหากไม่มีก็สามารถจะหาซื้อจากพ่อค้าแม่ค้าแถวบริเวณวัดได้ โดยวิธีไหว้ขอพรเริ่มจาก การตั้งจิตให้แน่วแน่เป็นสมาธิ จุดธูปและเทียน แล้วนำเทียนไปปักตรงที่กำหนดไว้ และถือธูปและดอกไม้ สวดบทบูชาหลวงพ่อปลดหนี้ เมื่อสวดเสร็จแล้ว ให้ตั้งใจอธิษฐานขอพร โดยให้ขอเพียง1ข้อเท่านั้น เมื่ออธิษฐานเรียบร้อยแล้ว นำธูปไปปักและถวายดอกไม้ จากนั้นนำทองคำเปลวไปปิดที่องค์พระพุทธรูป ถ้าหากคอหวยท่านใด ขอโชคลาภ สามารถที่จะเสี่ยงดวงด้วยการเขย่าเซียมซี หรืออาจจะล้วงไห จะมีลูกกลมๆที่เขียนตัวเลขเอาไว้ ต่อจากนั้นให้สวดบทบูชาหลวงพ่อปลดหนี้ โดยตั้งนะโม3จบแล้วกล่าวว่า มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม 9จบ ขอให้ข้าพเจ้าให้บอกชื่อนามสกุลของตัวเอง ประสบแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ หลังจากอธิษฐานเสร็จแล้วให้กล่าวคำภาวนาว่า สัจจะ สัจจัง อธิฐามิ เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม ความเชื่อต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน และอยู่ในหลักศีลธรรม และจรรยาบรรณในการดำรงชีวิต หากเรามีแต่ความเชื่อ แต่ขาดหลักศีลธรรม และจรรยาบรรณในการใช้ชีวิต ความเชื่อที่ทำไปทั้งหมด ก็คงจะไม่มีประโยชน์อะไรทั้งนั้น ท้ายนี้ขอขอบพระคุณที่มา เนื้อหาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานให้แก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอความสุข ความเจริญในธรรม จงมีแก่ทุกท่านเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ